เซ็ตรางสั้นใช้งานสะดวกยาวแค่เมตรเดียว ข้อดีของรางสั้นตัวนี้นะคะน้ำหนักเบาขึ้นยางง่ายพกพาได้สะดวก รางสั้นตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับใช้งานระยะใกล้และระยะกลางนะคะระยะหวังผลอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า เมตรนะคะ แต่ถ้าหากลูกค้าอยากใช้งานได้ไกลกว่านี้นะคะแนะนำเพิ่มยางค่ะ ตัวนี้ใช้งานได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ tester ใช้งานให้ดูค่ะ ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ พันท้ายตัวนี้นะคะจะเป็นพันท้ายไม้ยางนานะคะตัวไกนะคะจะเป็นโก่งไกสแตนเลสค่ะแบบมี safe นี่นะคะ รางนะคะจะเป็นรางอลูทรงกลมรางมะเฟืองแบบนี้เลยค่ะปีกนะคะจะเป็นปีกเหล็กยาวสี่สิบเซนค่ะแถมขาเสียบท่อ พี อี ให้หนึ่งอันนะคะท่อ พี อี ห้าสิบเมตรห้าสิบปอนด์หนึ่งม้วนค่ะยางอีกหนึ่งเส้นนะคะลูกดอกนะคะเบลจะแถมเป็นลูกดอกยาวสามสิบห้าเซนให้หนึ่งลูกนะคะเป็นสองเงี้ยงแบบนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะท่านใดที่สนใจนะคะโทรหาหรือทักแชทเบลได้เลยค่ะ